โรคซึมเศร้า ส่งผลกระทบต่อประชากร ในทุกช่วงอายุกว่า 300 ล้านคนทั่วโลก เป็นภาวะผิดปกติทางอารมณ์ที่พบได้ทั่วไป ซึ่งปรับเปลี่ยนทั้งวิธีคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของผู้ป่วย โรคซึมเศร้า ไม่ใช่จะเลือกเป็น หรือไม่เป็นก็ได้ โรคซึมเศร้า คืออาการป่วย ซึ่งเราจะทำยังไง ถึงจะสามารถ ก้าวผ่านความซึมเศร้าไปได้
อาการกว่าเราจะก้าวเข้าสู่เนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างครับอาจารย์
อาการของโรคซึมเศร้านะคะก็จะประกอบด้วย2อาการใหญ่ๆก็คือเรื่องของอารมณ์เศร้ามีอารมณ์เศร้า ทั้งวันทุกวันติดต่อกันอย่างต่ำ2สัปดาห์นะคะหรือว่ามีอาการเบื่อหน่ายเบื่อไปทุกอย่างจากที่ทำงานอดิเรกแล้วมีความสุขหลังๆเริ่มไม่มีความสุขแล้วอันนี้ก็
ครับ
อาจจะต้องทำให้นึกถึงว่าเอ๊ะเราอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ โรคซึมเศร้านอกจากมี2อย่างใหญ่ๆแล้วก็จะมีอีกหลายๆอาการนะคะได้แก่อย่างแรกเศร้าใช่ไหมคะเศร้าเบื่อหน่ายเริ่มกินไม่ได้
ครับ
นอนไม่หลับกระวนกระวายเหนื่อยเพลียรู้สึกไร้ค่ารู้สึกสมาธิไม่ดีนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือมีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเอง
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเราสังเกตอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ส่วนใหญ่ที่จะแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของปัญหาพฤติกรรมนะคะอย่างแรกก็จะเห็นคนข้างตัวเราพูดน้อยลงเก็บตัวประสิทธิภาพในการทำงานแย่ลง แล้วก็อาจจะดูเขาไม่ค่อยพูดเนาะอย่างเงี้ยก็คืออาจจะ สงสัยได้ว่ามีปัญหาเรื่องของอารมณ์หรือเปล่านะคะ
แล้วการดูแลจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นล่ะครับ
อย่างแรกก็คือต้องกินยาถ้าคุณหมอแนะนำให้รับประทานยาก็ต้องรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะเพราะว่าการรับประทานยาเนี่ยก็จะไปปรับสมดุลเคมีในสมองให้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดวิเคราะห์ตัดสินใจเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะเรื่องของการดูแลใจตัวเองนะคะอย่างแรกก็คือทำอะไรที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทำอะไรที่ทำให้รู้สึกมีความสุขเราก็ทำสิ่งนั้น
ครับ
โฟกัสให้อยู่กับปัจจุบันเพราะว่าเวลาเราเครียดเศร้าหรือวิตกกังวลเนี่ยเรามักจะอยู่กับอดีตไม่ก็อยู่กับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้มีสมาธิมีสติอยู่กับปัจจุบันก็จะช่วยทำให้อารมณ์ หรือทิศทางในการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นได้นะคะแล้วก็กำลังใจจากคนรอบตัวก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะจริงๆหลักๆเรื่องของการเข้าอกเข้าใจหรือว่า empathy ที่พูดกันเยอะๆเนี่ยก็คือความเข้าใจว่าคนคนนึงเนี่ยรู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นถ้าคนรอบข้างเข้าใจผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะทำให้มีกำลังใจในการดูแลตัวเองแล้วก็เข้ารับการรักษามากยิ่งขึ้น
บางทีอาจมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ ในส่วนของหมอก็รักษาไป แต่ในส่วนของใจเราฟังกัน อยู่ข้างๆกัน ไม่ต้องชิงตัดสินใจอะไร แค่ให้เขารู้ว่า ไม่มีเรื่องไหนของเขาที่เราไม่ใส่ใจ